ຂຶ້ນຫ້າງສູງແລ້ວຫົວໜ້າ.
ເຮີ້ຍ ນ້ອຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເຮີ້ຍເນມ.
ປ້າ ຕົງນີ້ກໍຫຼາຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຈະເຮັດລາບມາເພ ຫຼືເຮັດຊອຍຈຸນີ້ລະ ຊີ້ນໂງ່ ແຕ່ຢູ່ກະຊາມນີ້ນະ ຊີ້ນໝູ ເຄື່ອງໃນມັນ. ປ້າ ໂຕແຊບບໍ່ແມ່ນ້ອງກິບ? ປີເລີ ອັນນີ້ນະ ລາບມາເພ. ໂອ້ ລາບມາເພຊີ້ນ ຊີ້ນໂງ່. ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ສະບາຍດີຊ່ວງແລງໆເດີທຸກຄົນເດີ. ມື້ນີ້ກະຂ້ອຍກະບໍ່ໄດ້ພາພີ່ພານ້ອງອອກໄປຫາຢູ່ຫາກິນຊິເລີໄດ໋. ມື້ນີ້ນະ ຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປພຸ້ນລະທຸກຄົນເອີຍ. ໄປມົງເຂົາເຈົ້າຈັດງານດອງພຸ້ນລະນ້ອງ ມີງານດອງອີກລະໄດ໋. ມື້ນີ້ກະຢູ່ບ້ານເວງທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ກ່ອນນະໄປບ້ານບຶງເນາະ ນີ້ນະຢູ່ບ້ານເວງ ບ້ານຂ້ອຍເອງນະ. ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳດຽວທຸກຄົນວ່າອັນຄົນຊິຫຼາຍສ່ຳເລີເນາະ. ຂ້ອຍນະຊິໄປຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍການເຂົາເຈົ້ານະ. ກ່ອນໄປກະຂ້ອຍກະຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຮົາມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລ້ວກະສົ່ງກຳລັງແຮງໃຈມາໃຫ້ຂ້ອຍເນາະ. ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ຜູ້ໃດເຮົາມາໃໝ່ກະຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ. ໄປກະໄປກັບແມ່ສາວຈັນດີທຸກຄົນເອີຍ.
ສະບາຍດີ.
ເປັນມາໂຊນຂ້ອຍຢູ່ເທີນມວຍທ່າແລ້ວບໍ່?
ໄມ່ໄດ້ເມີຍ
ເພາະວ່າຂ້ອຍໄປໜ້າກໍມາທຸກຄົນເອີຍ. ໄປບັດນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ເຮືອນອັນເຈົ້າສາວນະພຸ້ນລະ ຢູ່ທາງເຮືອນຫົວໜ້າດອນພຸ້ນລະນະ ຢູ່ທາງເໜືອພຸ້ນລະ ຍ່າງໄປໄດ້. ເຈົ້າບ່າວນະ ຢູ່ບ້ານເລີວະ? ເອີ ບ້ານນາທົມ. ເຈົ້າບ່າວຢູ່ບ້ານນາທົມ ເຈົ້າສາວຢູ່ບ້ານເວງ. ໂອ້ ສຽງຕູ້ລະ. ອໍ ຕານອັນນີ້ ນີ້ນະເຮືອນເຈົ້າສາວ ໂຄດຫຼາຍໄດ໋. ທາງພຸ້ນນະກະເຮັດຢູ່ໂຄກິນເນາະ. ໄປເບິ່ງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ວ່າເຂົາລົ້ມໄປຫຼືມື້ນີ້ ລົ້ມໂງ່ຫຼືລົ້ມຄວາຍ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງຊ້ຳວ່າເຂົາເຮັດກິນ ເບີແວະມາທາງນີ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ເຫັນຜູ້ສາວຫຼາຍກໍເລີຍແວະມາທາງນີ້. ປ້າໂຕ ສະແປ້ງກິນບໍ່ນະ? <laughs> ແລ້ວລະເຂົ້າປຸ້ນນະ ແລ້ວລະເຂົ້າປຸ້ນນະ ກິນລະ ແຊບບໍ່? ມັນມີແຊບບໍ່? ຍັງມີໝົດນະ. <laughs> ເອີ ລົດຫຸນບໍ່? <laughs> ສາວໂມເຮັດເວີຍນີ້ ສາວໂມ. <laughs> ສາວເດີນເພັນນີ້ໄປກິນບໍ່ເຂົ້າປຸ້ນນະ? ໝົດລະຖ້ວຍໜຶ່ງລະ <laughs> ຢ້ານວ່າມີກິນໄດ້. <laughs> ບໍ່ ສາວເດີນເພັນ ກິນເຂົ້າປຸ້ນມາຖ້ວຍໜຶ່ງ ໃນເຮັດໄປເລີຍຊ່ອຍເຂົານະ.
ແພັກສອງອັນໜຶ່ງ ແພັກເຂົ້າປຸ້ນ
ມາແພັກເຂົ້າປຸ້ນສອງຈານ
ກິນເຂົ້າປຸ້ນຖ້ວຍໜຶ່ງເລີຍ ເຂົ້າປຸ້ນຖ້ວຍໜຶ່ງເລີຍ. ປາຕົ້ນອັນນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນເຂົາເຈົ້ານະ ທີ່ສະແປ້ງກິນນັ້ນນະ.
เดกระปุนค่ะกระปุนมื่นนะ
อยู่พ่อแน่เชิญไปแล้วน่ะ
ขาวงามมาเลย เด้วันนี้มาทางบ้านเขาเอ็ดกินก่อนนี่น้ำมาแล้วก็บีฮอดจำไปเบิ่งทุกคนว่ามีพี่เลยแน่ เฮ็ดเพื่อจะฟ้องการขมุกขมุมอยู่
ตำกระปุ้น ตำกระปุ้นเท่า
เออ ปลาโต ทางนี้ปลาโตเห็นมีซีน
เลยมีโคมาพิเพศอ่ะ
จะเอ
เอ๊ะสบายดี
<laughs> มือมีวางบ่ <laughs> เลยจะมีตื้อเนาะ
โอ้ยจะอี จะเอทางไงเจ้าตา
<laughs> เฮ็ดพี่เลยนี่นะจะสิ
จ้อยอัน เนื้อ
เออ
เจ้าเฮ็ด มาเพหรือว่าจะเฮ็ดชาจูอีละ
เออ ปลาตัวซีนเพื่อนนี่นะซีนโง่หรือซีนควาย
ชิโง่
เออเขาล้มโง่เนาะ
ลมโง่
โง่กับไปเลยกับหมูบ่
ลมโง่กับหมูสองตัวไปตอนแรกนะ
เออ โอ้ สาวไลพรกับสาวซีได้เป็นแมคโครโหการขมุกขมุมอยู่ <laughs>
ไม่ได้มาเหลียว
มีปี้กระตำไป เนาะเฮ้ยอันยำยามันนี่ต้มไว้มันเปื่อยแล้วก็มาซอย กินตัวดาดเนี่ยตัวยำยานั่นต้มมันเปื่อยแล้ว จะไปงานดองพวกผู้ยำคำเดียวนึงยำไม่ได้ค่ายมีเลย
ซีดหรือเอ็นแม่น้องกิฟ
เอ็นทั้งเอ็นทั้งซีน
เอ อจะพ่อจะเอาผาเนาะ <laughs> ผาใหญ่เลยได้เป็นได้
มีสองอย่างทั้งเอ็นทั้งซีน
แล้วมีช่อยมี
เป็นเพอป่ะแม่น้องกิฟนะ
เป็นไผ่เขา
เออ
ผู้ใดว่างๆก็จะสนั่งเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ยแปลไม้กระดูดที่ไปแล้วมอง
มาซอยซีนพี่ เนาะตัวมันจะได้กินสันดอก
คอยกับมาซอยซีนก่อนทุกคนเลยวันนี้ คนเดียวก็ได้บ่ท่า
เฮาอยู่แต่
เอาละ
ระวังเล็บ ลำบากน้ำเล็บ
มีถ้วย
เล็บยาวหยะหน่อยนึง
ไอ้นายโน่นะบ่ได้
เล็บเดียว พอดีเอ็ดยุบอก ยุกหรือมาเพนี่ละ โอ้ยอย่าไปเลยไม่เท้าเว้ย ได้ในเปิด
แม่เท้า
ไปขี้บอก
จะกินบ่มาแม่
น้อยครับเจอลายๆเด้อเฮ้ยเนม
ป้าตรงนี้ก็หลายแล้วทุกคนเลยแต่เอ็ดละมาเพหรือเอ็ดซอยจุนี่ละ อันนี้ชิ้นโง่
บุญนี่กู
แต่อยู่กับซ้ำนี่นะชิ้นหมู ป้าตัวหม้อน้ำกระปุ้นของแท้ เต็มหม้อเลยพวกใหญ่เลย โอ้หม้อนะอีสองหม้อ ต่อไปก็มีแต่ปิ้ง หนึ่งข้าว นี่ทุกคนมองนี้นะเขาจะปิ้งซีนเนาะแม่มาห้อยมันจะแซ่บไปเลย ป้าตัวนี้ต้มเครื่องในมัน
ก่อนบ่อนนี่นะ อันนั้นเขาลักอายดีเขาได้เห็นใด
ป้าตัวเครื่องกระซ้ำ ทางห้างนี่ก็เคย พักซีนพักกระดูก โธ่ขึ้นห้างสูงได้หัวหน้า <laughs> เป็นเคยแล้วเนาะ <laughs> โอ้นี่ก็เคยบอลนี่กะ <laughs> รอบเมาแล้วเนาะ <laughs> ทางนี้ก็ซอบใบพัก ซื้อลาบซื้อแกงซื้ออันโค โอ้ลงสิละผู้บ่าวรอ
สบายดี
<laughs> อากามาหรือมาเดิงละ
หากมาแต่ป่า
เออมานมาไปป้านะ
<laughs> มีมานเพิ่มมานป่าอย่างเดียว
เออ
มาถึงเลยน้อง
มาแต่เฮิงเติบละ
สายตูด
แม่
แบบคอยเลย
<laughs> โยบายพังไม้ผ้าเป็น
โอ้ยดีแล้ว เป็นแนวคอยดีแล้ว
เออ
โอ้ย
<laughs> จะไปเซอร์ต่อมานี่
ไปตัดไม้เฮ็ดลำโพงก็พร้อมมือแรงโลมเจ้าพร้อมเพื่อจักพร้อม
จักเจ้าจักคอยแหละ
คอยกันผู้นึงละผม
<laughs> ไปซะ
ขอตัดไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ปลาโตเครื่องในมัน เป็นเลยเอ็นหอยแล้วก็ไปต้มหอยนะ
จุบน้ำก่อน
กันว่าของอันกันว่าอันโง่ควายแล้วเนาะเครื่องในมันเขาไปที่ปะได้อันนี้แต่ของแซ่บเลยทุกคน
รูปแล้วมันเอ็ดนะแล้วมันมีเอ็ด
นี่นะ
หน้ามา
ວ່າຈະມາຫອຍເຄື່ອງໃນທຸກຄົນເອີຍ. ເຂົາເຈົ້າເອົາອັນນັ້ນມັນປີ້ງ ເຄື່ອງໃນມັນ. ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ປັງ
ຕັ້ງດຽວເຮົາປ້າ
ຈົ່ງໃຫ້ໝົດ.
ແຊບ ທັງກິນທັງຫອຍ. ນີ້ໄດ້
ອັນນີ້ວ່າໃຊ່ ອັນນີ້ເນາະ
ອັນນີ້ແຊບ
ແມ່ຢາກຈະດີວ່າຂ້ອຍກິນດິບ ແລ້ວປ້າລະກິນດິບເລີຍ.
ອັນນີ້ແຊບ
ກິນດິບນະ. ໂຈ້ນີ້ນະ ໂຈ້ນີ້ນະ ນະກາງ ໂຈ້ FC ຂ້ອຍເບິ່ງໜ້ອຍ ໂຈ້ກິນນະ
ກ່ອນ ຊ່ອຍແລ້ວກິນ ຫອຍ ຫອມໄດ
ແຊບບໍ່ນະເຈົ້າ? ຂ້ອຍຫອຍໃຫຍ່ ຂ້ອຍເອົາມືເຮີເດ້.
ຫອຍຢາກກິນບໍ່ເລີຍ? ຍັງໄປໂລກວະ ມັດຫອຍອະ.
ໄດ້ມີມັດ
ນີ້ບໍ່ຫຼາຍ ນີ້ ນີ້
ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ຫອຍແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ເອົາໄປຕົ້ມກ່ອນ ໄປກັບອັນສາວສອນ ສາວສອນອັນແມ່ວອນເດ້ ແມ່ນສາວສອນອັນແມ່ຕີ. ໂຕມາມອງນີ້ ອັນນີ້ກໍລ້າງໄສ້ມັນທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍເຄື່ອງໃນຄືດຽວ ແຕ່ອັນນີ້ເປັນໄສ້ມັນເນາະ. ສາວສອນ ຈະເຮັດເພິ່ນນັ້ນນາ ຂີ້ກໍຂີ້ແຊບ.
ອັນນັ້ນໄສ້ເພມັນ.
ເອີ
ເພ ຂອງແທ້ເຂົາເອົາແລ້ວ.
ນີ້ຂອງປອມ. ພວກນີ້ນະ ຕັກນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ ເສຍຂຶ້ນໂຕະ. ປາ ຕູ້ນ້ຳໜ້ານ້ຳຕານະ. ສາວຄັນເອີຍ ມາແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່? <laughs> ມາຜູ້ດຽວບໍ່? ໂຕນີ້ມີມານຳບໍ່? ເອີ ນີ້ເອົານ້ຳເຂົ້າປຸ້ນຂຶ້ນໂຕະທຸກຄົນ ນະ ພຸ້ນທີ່ຕັກຫັ້ນນະ ໄປພຸ້ນລະເນາະ. ທາງຜູ້ສາວ ແລ້ວກະທາງຜູ້ໜຸ່ມຜູ້ເຖົ້າ ຊອຍດຽວທຸກຄົນເອີຍ. ມາທາງນີ້ກະເຂົາຝາກກະດູກມາທຸກຄົນເອີຍ ກະດູກໜ້າຈະເຮັດອົບນະ. ປາ ໂຕນີ້ນະປີ້ງ ຄົນນີ້ປີ້ງຕັບກັບຊີ້ນ. ເອີ ອັນເສື້ອຜ້າພັນບໍ່?
ເອີ ເສື້ອຜ້າພັນ.
ເອີ ນີ້ທຸກຄົນ ຄົບສາວ ນຸ້ຍເປັນໄດ ມາແຕ່ໄທແລ້ວ ຍັງຊິໄປອີກບໍ່ສາວນຸ້ຍ? ມາພັກຜ່ອນແລ້ວກໍໄປໃໝ່. ຊ່ອງຢູທູບໃນແນວເລີ
ຈັກ ວ່າຈະຕໍ່ຢູ່.
ແຕ່
ຕໍ່ນີ້
ຍັງສອງໃຈຢູ່ເນາະ <laughs> ຕັດສິນໃຈທັນໄດ້ໄດ້.
ເອົາຈະໂຕະກໍມັນນ້ອຍ ມີຄູ່ໂຕະ.
ປາ ໂຕມາວັນນີ້ມີຮອດກ້ອຍໜັງ
ກ້ອຍໜັງແມວໄດ໋.
ປາໂຕແຊບບໍ່ແມ່ນ້ອງກິບ? ປີເລີ ອັນນີ້ນະ ລາບມາເພ. ໂອ້ ລາບມາເພຊີ້ນ ເບິ່ງຕັ້ງເຕົາໄຟພີ້ກະ. ປາໂຕ ສອງໝໍ້ທຸກຄົນເອີຍ ເບິ່ງແນ່ ມີແຕ່ໝໍ້ໃຫຍ່ໆທັງໝົດໄດ໋. ໂອ້ ເຮັດໝໍ້ໃຫຍ່ໆແລ້ວເນາະ ເຮັດເທື່ອດຽວເລີຍ.
ໝໍ້ທີສາມ
ດາດ ອັນນີ້ນະໝໍ້ທີສາມ.
ພຸ້ນ ໝໍ້ທີສາມ ໝໍ້ທີສອງ ຕົວນີ້ນະ ໝໍ້ທີໜຶ່ງລົງນະ
ໜຶ່ງ ນີ້ ໝໍ້ທີສອງ ດາດຊີ້ນຊິຂຶ້ນໂຕະ. ສຸກແລ້ວບໍ່ເຄື່ອງໃນນີ້ນະ? ເຮັດບໍ່ນີ້ນະ ນ້ຳມັນຫຼາຍໂພດບໍ່?
ເລີຍເອົານ້ຳອອກ.
ອັນນີ້ກໍອົບກະດູກທຸກຄົນເອີຍ ມີແຕ່ເຄື່ອງຂຶ້ນໂຕະທັງໝົດນະ. ປາ ຕົກນີ້ ອັນນີ້ນະໂຄຊີ້ນໝູເດ້ເນາະ ດາດຊີ້ນໝູ. ທຳແລ້ວກະການໄດ້ ອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ນະນ້ຳຈິ້ມແຈ່ວ ເອົາຫຼາຍໆໄປເລີຍ ແຊບບໍ່? ແຈ່ວເຜເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ນະຊີ້ນທີ່ເຂົາເຈົ້າອັນດາດນະທຸກຄົນ ໂຄ ຫຼືວ່າເຮັດດາດນະ ເຈີຜັກກະຫຼ່ຳ ຫຼືເຈີມະເລັດນັ້ນນະ ແລ້ວ ແລ້ວ ນີ້ແພັກເສື້ອຈານນະເດ ບັດນີ້ເອົາໄປຂຶ້ນໂຕະທຸກຄົນເອີຍ.
ເຮົາຊັ້ນເນາະ <laughs> ເອົາແບບເຈົ້າພໍ່ຊຽງຊຸນ ເອົາແບບຂີ້ຝຸ່ນໄງ່ກຸ້ມກໍມີ. <laughs> ເອົາເຊີນໆເນາະ ທັງແກ້ວ ທັງເຂີຍ ທັງເຂີຍເຮົາຊັ້ນເນາະ ເຮັດຢູ່ຄົວກິນເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກໍມີລຳວົງສາມັກຄີ
ລຳວົງ ທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະ ເຄື່ອງຂຶ້ນໂຕະ ມີຂະໜົມເນາະ ແລ້ວກໍດາດ
ສະຫຼັບສັບປ່ຽນກັນໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນໄປຄົນມາ <laughs> ແລ້ວກໍເອົາລຳວົງຈົນຮອດ 12 ໂມງພຸ້ນລະ ຈຶ່ງປິດລຳວົງກໍໄດ້ ຊ່ຳຊິມ່ວນ ກັບລຳວົງສາມັກຄີ.
ເອົາວ່າລຳວົງບໍ່ນີ້ນະ ແມ່ເຈົ້າຈັນດີ.
ເອົາອອກມາປົບໜ້າປົບຕາກັນແລ້ວກໍນັກຮ້ອງເຮົາກໍກຽມ
ມື້ນີ້ມາແປກໄດ້ມີເຫຼົ້າລຳວົງກາງແຈ້ງ ເຜີເຂີຍ.
งานอยู่บ้านนอกบ้านนากะประมาณนี้แหละทุกคนเลย อันนี้ก็เป็นมงอันฮับบัตเซิน มื้อแลงก็จะมาส่งซองเนาะ แล้วก็เฮานั่งโต๊ะนั่งตั้งนะ ที่น้อยเมื่อแล้วบ่ที่ เมื่อแล้วบ่ ฮะ เอ้ย แป้งอุ้มบ่ จะขอนำแม่บ่ ไปเอาไป ไปก็ไอ้แป้งเด้อ พอดีแหละ มีแม่แป้ง มีแม่ที่ พอหมอหัน สาวบ้านเวง นี่ผู้งามๆ นี่สาวบ้านเวง นี่นะมงถ่ายรูปนี่ เจ้าที่น้อยไปนั่งแล้วพุ่น เออ กะที่น้อยกะแอบ งามอยู่บ่เด้ ที่ ฮะ เบิ่งหัน ถ้าอย่าแอบนะ พวกหมอแมมก็ได้ สบายดีป้าลุงนุ้ย
สบายดีป้าลุงนี่นะ สบายดีป้าลุง
อีหล่าน่ะไปเพิ่นนี่นะ
มางานนะแม่ แม่ออกไปเต้น
เพิ่นย้อนไปฟ้อนนะแม่นะเจ้าบ่ ฮะ
ฟ้อนนี่ละ ฟ้อนเป็นบ่ ฟ้อนนี่
เด้ทุกคน ตอนนี้ก็เนาะ ข้อยกะมาตามงเขาเฮ็ดดองพุ้นนะทุกคน ไปซอยเบะซอยการเขาเจ้านะเนาะ มาแล้วนะตอนนี้นะ เพราะว่าเครื่องของกะเอาขึ้นโต๊ะเรียบร้อยละ มาหาอาบน้ำอาบในทุกคนเอ้ย มื้อแลงก็ไปใหม่ <laughs> คนกะหลายเติบเลยทุกคนเอ้ย เขาซอยเบะซอยดองนะเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านข้อยนะมีเบะมีการเขาเจ้าจะมักซอยเดียวนะ มีงานดองกะอยู่แถวบ้านข้อยนะทุกคน เขาเจ้าจะมักอันล้มโง่หรือว่าควายแล้วก็หมูทุกคนเอ้ย แต่ค่าสินสอดข้อยก็ยังมีฮู้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นพุ้นเขาเจ้าจังเว้านะ เพราะว่าอันมันคนละบ้าน อันเจ้าสาวนะอยู่บ้านเวง อันเจ้าบ่าวนะอยู่บ้านอันนาทมทุกคนเอ้ย น่าจะค่าดองแพงอยู่เนาะ มันคนละบ้าน แต่อันสำหรับคลิปนี้กะขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบมกขอบใจผู้ที่ติดตามและรับชม แล้วก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปข้อยแต่ต้นจนจบเนาะ เบิ่งโฆษณาข้อยพร้อม ขอขอบมกขอบใจหลายๆ เด้อ ไว้คลิปหน้าพบพ้อได้ใหม่ทุกคน บ๊ายบาย